ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะ
ได้ไปหานี่
ให้ FC ดูอะไรนะเขาเรียกอะไรปู่
ดูงามขา
ไม่ใช่ ดูอะไรนะเขาเรียกอะไรดูวิว
โอ้วิว
ว่ายากกระเด้อ
ดูวิวนะครับภาษาอีสานภาษาไทยนี่ก็ดูวิวนะครับก็
ดูวิวสวยๆค่ะ
หรือทิวทัศน์นะครับทิวทัศน์
ทิวทัศน์ แม่นบ่เจ้าว่าพิษหือ
ถูกทิวทัศน์
โอ้
วิวก็ถือ
ว้าว <laughs> วิวก็ถือ
คำว่าทิวทัศน์นี่มันกว้าง คำว่าวิวนี่มันแคบๆ
โอ้ทิวทัศน์นี่มันกว้างขวางออกไปใช่บ่
ให้เขาคอมเมนต์มาเขายังละตอบให้ดอก
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะคุณปู่
อ๋อทำไมร้องเพลงมันถึงเหลือง
ไม่ได้เหลือง
มันไม่ได้เหลืองเราอันนั้นเองเนาะ
ไม่เหลืองถ้าลองประจบถ้าลองประจบมันก็แบ่งรายได้ช่วยค่ะ
เพราะว่า ไม่นี่เราร้องของเรา
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ใส่ดนตร
cover เขาเรียก
ี
cover
cover เหมือนเขาเลยบอก
ไม่ใช่เอาเพลงเขามาเปิดใส่
แมน
แม่นบอก
คอยแหงร้องคือมือบ่ได้เห็นติดเหลืองได้ล่ะ
แม่น ฟังเขาเถียงกันว่าเมื่อคืนปากว่า
โอ้ ยคำเฮาบ่ได้แม่นร้องใส่ชุดเขา
คือร้อง
ถ้าลิขสิทธิ์ของเขาเขาอาจจะ ติดค่ะคุณปู
ถู่กเขามีลิขสิทธิ์
แต่ทีนี้เราร้องผิดร้องถูกเราร้องบ่ถูก อันนั้นมันสิมันติดเหลืองเห็นอย่างกระชั้นเขาก็บอกว่ายายสักเพลงหน่อยสิ FC ใครแห้งขอดู ลุงพลเป็นคนพัฒนา บ้านตุนสร้างกกอกให้เจริญหายจนเขาว่าอยู่ดี สร้างกกอกให้เจริญหายจนคิดอย่างลุงพลเศรษฐกิจพอเพีย
โอ้เพีย
ง
ง
เขาก็พูดอยู่แล้วก็มันมี FC ฝ่ายตรงข้ามว่าแต่งเพลงก็แต่งเพลงแต่เรื่องของมึงวะ
อ้าวก็
อ้าวก็เขาคิดดีทำดีแล้วก็มาว่าให้เขาเนาะ
ของเขา
มันทำยังไงก็ไม่ถูกจักอย่างได้คุณปู่
มาเข้าป้าช่องป้าคำใสเด้อข้ามาแบบนั้น
เออ
บอกมาโลด
แม่นจะบอก แม่นตี มาดูช่อง
บังบอก
เขาค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดปืนเด้อนะครับวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปนะครับการ
พอแล้ว นี่จ้ะลูกชิ้น
ลูกชิ้นบอก
พัฒนานะครับที่
จ้ะ
จุ่มมา
โรงเรียน
อ่ะจุ่มแล้วค่ะลุง
สยามกลการ
ลุง หยิบเลยค่ะคนละไม้ น้ำด้วยประลองนี่หยิบเอาไป น้ำเจ้าบอกค่ะก้อยมาเปิดเจ้า
บอกนึกว่าน้ำอันนี้
โอ้น้ำจิ้มก็มีจ้ะ
ครับกำลังกินลูกชิ้นนะครับพักผ่อนเที่ยงนะครับ ลูกชิ้นคนละชามที่ลูกก็อิ่มแล้วเอาข้าวเหนียวใส่หลายๆคำนะครับ10 คำอิ่ม
ไม่ต้องเอาข้าวเหนียวใส่เลยค่ะ
นั่นพี่จิมมี่ได้คลิปแล้วเมื่อย้อยๆนะ เห็นไหมนั่นน่ะ
เรามากวาดได้คลิปแล้วเราก็เมื่อแล้ว นะคะยังเหลืออีกนะคะ
คลิปงูจงอางอันขึ้นเราได้300,000กว่าไปเบิ่งแล้ว
ปลา 300,000
ที่งูจงอางอ่ะ
ไว้
ช่องใหญ่ก็แบบนั้นนะลุง
นี่ค่ะเราก็เอาลูกชิ้นมาแบ่งกันกินนะ
เจ้าคือบ่ไปถ่ายเอาซะ
ถ่ายบ่ได้มัน
มาสวยแท้แม่พีนะคะนะ
แบตเบิด
ฮะ
มันแบตเบิด
ร่วมแรงร่วมใจกันครับสนุกดีครับ
กดให้แล้วเอาช้าแล้วก็จะได้ชั้นอยู่นี่
ใช่ใช่ครับนะคะคุณจักจักนะคะ
สั่นดึกๆอยู่บ่ ให้เรา
เราขอ10ไม้คิด 8 บาท
จะบาปเราให้เรา
เราเฒ่าเนาะ เราเฒ่าเรามาที่อื่นเนาะปูเนาะ
เออ
ให้เพิ่นได้ซะ300,000ก็ได้
เอาก็ดู
เราจังเอาแสนสาหัสดอก
สวัสดีจ้าแม่บูน้องพลอยวิวสวยนะคะเห็น
<laughs> ยายขอดูหน้าหน่อยสิ
จ้าสันนะคะขอบคุณค่ะนะคะอ่านด้าน2,000ไลค์วิวจ้านะคะ ยังเหลืออีกนะลุงเอาอีกเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็พักผ่อนก่อนนะครับ5 นาทีนะครับแล้วจะออกไปลุยต่อนะครับจะไปลุยต่อ
ลุง กินลูกชิ้นไม่แห้งแล้วก็จะไปลุยต่อมันวะ
กินลูกชิ้นมีแห้งก่อนนะครับ
ไปแล้วเอาอีกเลยจ้ะ
กำลังรอมันหมดที่พัฒนาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะออกบริเวณรอบบริเวณโรงเรียนนะครับริมรั้ว
พอแล้วผมบ่มักก็ได้มา
นะครับเราก็จะไปถางริมรั้วนะครับ
ยายลอง สวยตลอด
ให้มันสะอาดนะครับวันนี
ขอบคุณคุณณชานะคะ
้ก็
กดไลค์และดูโฆษณาให้ทุกช่อง
กินลูกชิ้น
เป็น
กระโดด
ให้อิ่ม
จังไดเบิ่งหน้าแล้วมันเป็นจังไดออกแดดก็ฮ้อนตัว
เหมือนกบเลยว่าซั่นนะคะ คุณอมรรัตน์นะคะขอบคุณจ้า
ชันๆ เข้ามาก็ฮ้อนอันนี้มาเข้าอยู่
สวัสดีจ้าแอดนะคะแวะมากดให้กำลังใจแล้วนะคะขอบคุณค่ะ รักบัตรานะคะขอบคุณนะคะคุณเอ็กซ์นะคะขอบคุณจ้า
ออกไปดูคนทำงานต่อนะครับ อ๋อนะครับ
ไปบังเจ้าบ่
เอารถจ้าบวังหรอก รัก รัก
คลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับ
ดูโฆษณาสิบรอบแล้ว ค่ะ
เป็นยัง
โอ้ยนะคะขอเพิ่งโฆษณา 10 รอบแล้วคุณนชาเว่านะคะ
ตามช่องหมวดยูทเนเดอร์นะครับวันนี้ก็มาพัฒนานะครับ
แม่พีลุงพันกับยายฮันนี่เป็นแฟนกันเหรอคะ
ใคร
โรงเรียน
โอ้
คะ
นะคะน่าจะไม่ใช่ฮะ
ใคร
บ้านกกอกนะครับ
ใคร
ใช่ไหมลุง
สยามพลการ 5 นะครับสยามพลการ
พี่ฮันนี่นะกับลุงพันน่ะเป็นแฟนกันไหม
ไม่ได้เป็นยายรองพี่เป็นแฟนลุงพันธุ์
โอ้อันนี้บอก
หมู่ 2นะครับตำบลกกตูม
ใครจะมาชูนลุงพันธุ์ไม่ได้นะต้องข้ามมาดามไปก่อน
โอ้ใครจะมาชูลุงพันมาได้เด้อว่ากัน
ก็เริ่มสะอาดแล้ว
เอาลุงขาเอาไว้ใส่
ลุงทาอันนั้นฝาชีอันนี้แฟนเฉยๆ
โอ้ ลุงขาฝาจี
ต้องแยกแยะนะคะคุณ
อ๋อ โอ้ ลุงขาฝาจีแต่พี่พันนี่อะไร
จ้า แฟน
แฟน
กิ๊ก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 
นะคะเจ้าที่พญาติเพื่อนตีพญาติพี่ฮันนี่ตี
อะยัง
อย่าต้นใหญ่ๆออกข้างนอกเดี๋ยวมีรอยตัด
อ๋อเกียรติต้นใหญ่ๆเอาด้านนอกนะคะ
โอ้ตี เดี๋ยวสิเคลียร์ให้
เดี๋ยวไปตรงทางเลยรอยตัด
มา
ค่ะนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาช่วยกันกดยานะคะ
สวย
ได้นะคะ น้องพลอยได้มานะคะ ได้ค่ะคุณจันนะคะขอบคุณค่ะ
ไปเคลียร์เฮาเอาไม้เคลียร์ออกว่ะ
อ๋อเคลียร์ต้นไม่ง่ายออกบอกคุณบ้านอ่ะ
เออ
โอ้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันเคลียร์
เดี๋ยวรถเขาจะวิ่ง
ดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะคุณศักดิ์
รถวิ่งไม่ได้
ยายลองมาใช่
อะยัง อันนี้ฉัน วู้
โอ้หัวฟันเจ้า
อันนี้ฉัน ป้าหูอื้อฉันตี
มาได้ยินไหมเพราะว่ามันนั่นเด้ ปาทีกับแคนไม่เหมือนกัน <laughs> จากจำลอง ของวันแวบเย่ขอบคุณค่ะคุณนิชานะคะขอบคุณนะคะ FC หลายท่านนะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับโฆษณายาสู้ๆสุดยอดประชันนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาออกกันเนาะ นะคะเพราะว่าพี่อ๋อจะตัดหญ้ามาตรงนู้นนะคะ อ๋อคุณหนามจะลุ่งแล้วนะ หนามแท้ เอาเลยมา
<laughs>
เกินเลยนะลุงเด้อ อิ่มแล้วบอก กินเลย
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ